ร่ำรวยเป็นเศรษฐีสุขภาพดีจงเป็นของท่านผู้ชมทุกท่าน ป่าไม้สนธิกำลังหน่วยความมั่นคงในพื้นที่ตรวจยึดโรงงานแปรรูปไม้เถื่อนและตรวจพบกองไม้หลังห้องพักของรีสอร์ทแห่งหนึ่งถนนบายพาสเลี่ยงเมืองมุกดาหารนายสุรเดชอัครราชผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดมุกดาหารพันเอกบุญศิลป์พาดกลางผู้บังคับการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดมุกดาหารได้รับรายงานจากสายว่ามีโรงงานลักลอบแปรรูปไม้เถื่อนที่บริเวณใกล้รีสอร์ทแห่งหนึ่งถนนบายพาสเลี่ยงเมืองตำบลคำอาหวนอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารจึงได้สั่งการให้นายทิติกรเงาะปกหัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าที่มห.1 คำป่าหลายจ่าสิบเอกอนุวัฒน์พรหมพินิจหัวหน้าชุดเคลื่อนที่เร็วประสานตชด234ตำรวจภูธรเมืองมุกดาหารตำรวจน้ำปกครองและเจ้าหน้าที่หน่วยความมั่นคงประชุมวางแผนแล้วลงพื้นที่ที่ได้รับแจ้ง ที่เกิดเหตุเป็นป่ารกทึบพบกองไม้ประดู่ที่แปรรูปแล้วจัดเรียงไว้เป็นกองๆและบริเวณใกล้กันพบโต๊ะสำหรับเลื่อยไม้แต่ไม่พบเลื่อยเครื่องปั๊มลมน็อตกาวลาเทคและกระป๋องสีเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบไม้ประดู่แปรรูปจำนวนมากประมาณ7คิวคิดมูลค่าประมาณ 500,000 บาทไม้ประดู่แปรรูปดังกล่าว
เพราะป่าไม้เนี่ย
มีขนาดความกว้าง
ถ้ารูปเนี้ยมันเข้าแล้วเนี่ยเข้าขายโรงงานดูจากที่เรื่อยพวกนี้
30 เซนติเมตรความยาว 3 เมตรความหนา 1 นิ้ว
ดูจากว่าพวกนี้เข้าขายโรงงานตั้งโรงงานด้วย
ลักษณะใหม่ ตรวจสอบบริเวณใกล้เคียงพบกองขี้เลื่อยกองใหญ่และไม่พบผู้ใดมาแสดงตัวเป็นเจ้าของไม้แปรรูปดังกล่าว
จะเป็น มีโต๊ะพวกนี้ก็ต้องยึด ทั้งหมด มันก็ไปใช้ในกิจการนี้อยู่แล้วไอ้พวกเนี้ย ต้องยึดทั้งหมดต้องยึด ไอ้ชุดมาเฝ้าเมื่อคืนผมเห็นคนจะคนนอนเฝ้าเมื่อคืนเนี่ย สี่
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจสอบบริเวณรีสอร์ทที่อยู่ใกล้กันบริเวณด้านหลังห้องพักของรีสอร์ทพบไม้ประดู่แปรรูปจำนวน
เป็น10 คิวหมดแล้วมั้ง
5 กองแต่ละกองประมาณ 40-50 แผ่น ต่อมามีคนเฝ้ารีสอร์ทออกมาแสดงตน และได้บอกกับเจ้าหน้าที่ว่า ไม้แปรรูปดังกล่าวตัดมาจากที่ดินที่มีโฉนด เจ้าหน้าที่ได้อายัดไม้แปรรูปดังกล่าวไว้เพื่อตรวจสอบ จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ตรวจยึดไม้ประดู่แปรรูปพร้อมของกลางทั้งหมด และได้แจ้งข้อกล่าวหา ก่อนนำไม้แปรรูปทั้งหมดไปเก็บรักษาไว้ที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่มห.1 คำป่าหลายต่อไป ขอบคุณข้อมูลจาก 77 ข่าวเด็ด